สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งของราคาปกติแล้วก็ของ flash sale หนึ่งบาทนะคะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ มาเริ่มแกะที่ชิ้นนี้กันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเคส AirPods นะคะปอยอยากได้เคส AirPods แบบเรียบๆค่ะ ก็เลยลองสั่งเป็นแบบเรียบๆสีม่วงพาสเทลมานะคะ สีสวยน่ารักดีเลยค่ะ ชิ้นนี้ราคาแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะ ทางร้านมีแถมเป็นสติกเกอร์อันเล็กๆมาให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตัวซิลิโคนเนื้อดีเลยนะคะ ราคา สิบแปด บาทถือว่าไม่แพงเลยค่ะ เดี๋ยวปอยจะทดลองใส่กับ AirPods ของปอยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น AirPods สองนะคะ ใส่ได้พอดีเป๊ะสวยเลยนะคะ อันนี้ถือว่าคุ้มกับราคามากๆค่ะ คุณภาพของวัสดุก็ดีมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นถัดมากันค่ะ อันนี้จะเป็นของ flash sale หนึ่งบาทนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นพวงกุญแจอันเล็กๆนะคะ เป็นพวงกุญแจรูปกระต่ายสีชมพูค่ะ มีทั้งที่คล้องแบบนี้แล้วก็มีตะขอก้ามปูให้ด้วยนะคะ อันนี้ราคาหนึ่งบาทถือว่าคุ้มแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ชิ้นต่อมาอันนี้ก็จะเป็นของ flash sale หนึ่งบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นสาย Apple Watch ค่ะ สาย Apple Watch นี้ปอยเคยสั่งมาหลายอันแล้วนะคะ แต่อันนี้ส่งมาช้ากว่าอันอื่นค่ะ ก็เลยเพิ่งมาถึงนะคะ จะเป็นสีม่วงลาเวนเดอร์ค่ะ ปอยเคยสั่งมาอีกอันนึงเป็นสีม่วงไลแลก สีจะต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวปอยจะเทียบให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงไลแลกนะคะ จะเป็นสีม่วงแบบติดสีฟ้านิดนึงค่ะ ส่วนสีม่วงลาเวนเดอร์จะเป็นม่วงออกติดทางชมพูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองใส่กับ Apple Watch ของปอยให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็น Apple Watch สอง ขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรนะคะ สายอันนี้ใส่ออกมาแล้วสวยเลยค่ะ เข้ากับตัวนาฬิกาสีชมพูนะคะ ปอยรู้สึกว่าสายสีม่วงลาเวนเดอร์เนี่ยจะเข้ากับตัวนาฬิกามากกว่าสายสีม่วงไลแลกนะคะ นี่ค่ะ สีนี้สวยถูกใจมากๆเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของราคาปกตินะคะ อันนี้จะเป็นตัวตุ๊กตาสำหรับตัวต่อบล็อกนะคะ ตัวนี้ราคาแค่ยี่สิบกว่าบาทค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองประกอบดูนะคะ นี่ค่ะ ประกอบง่ายแล้วก็ดูน่ารักดีเลยนะคะ อันนี้ปอยตั้งใจจะมาประกอบทำแท่นชาร์จ Apple Watch ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองประกอบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวต่อร้าน แมคโดนัลด์ ที่ปอยเคยต่อเอาไว้นะคะ เอามาประกอบร่วมกับตัวตุ๊กตาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ติดตัวตุ๊กตาไว้ที่ด้านบนนะคะ จากนั้นก็เอาสายชาร์จ Apple Watch มาให้น้องตุ๊กตาถือนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็ได้แท่นชาร์จ Apple Watch น่ารักน่ารักแล้วนะคะ ทำง่ายดีค่ะ แถมน่ารักด้วยนะคะ ถัดมามาดูที่ชิ้นสุดท้ายกันค่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อยืดนะคะ ปอยตั้งใจเอาไว้ใส่อยู่บ้านค่ะ เป็นเสื้อยืดสีม่วงพาสเทลน่ารักมากเลยนะคะ ของยี่ห้อนี้ปอยเคยใส่แล้วใส่สบายดีค่ะ ตัวนี้ราคาก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยนะคะ ผ้าก็นุ่มดีเลยค่ะ สีหวานมากๆเลยนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ